นี่ครับมันออกมาแล้วนี่ครับ นี่ครับมันก็ใช้ได้นะครับวันนี้นะครับอ่าผมพาทุกคนมาดูวิธีการเอาข้อต่อนะครับออกจากท่อเดิมมันนะครับที่มันติดกาวแล้วนะครับที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นอ่าปั๊มเก่านะครับแล้วก็มันจะมีท่อ พี วี ซี อยู่ข้างในนะครับ โดยที่ท่อ พี วี ซี ของที่เห็นอยู่นี้นะมันติดกาวแน่น ทั้งหมดนะครับ เราจะเอาออกมาได้ยังไงครับ นี่ครับ กาวติดท่อแบบนี้นะครับ เมื่อมันโดนความร้อนมันจะละลายนะครับและมันจะหลุดออกได้นะครับ ไปรื้อของเก่ามานะครับพอดีไปเจอ ตัวนี้ ผมก็เลยอยากจะเอาท่อนี้ออกมาใช้นะครับพวกข้อต่อพวกอะไรที่มันอยู่ในปั๊มน้ำเก่าตัวนี้นะครับโดยที่ผมจะใช้เครื่องเป่าลมร้อนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เห็นไหมครับมันจะ มันจะแน่นเลยนะครับติดกาวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลมร้อนเป่าบริเวณนี้ครับ อ่าอย่าให้มันร้อนมากนะครับถ้ามันร้อนมากมันจะผิดรูปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อ่า เครื่องเป่าลมร้อนผมก็เปิด นะครับ อ่าถ้าจะทิ้งมันก็เสียดายนะครับ ลองวิธีนี้ดูนะครับ อ่า พอมันร้อนได้ที่เราก็ บิดเลยครับ อ่ามันหลุดออกแบบนี้ นี่ครับ เราก็ควรจะใช้ครีมดึงออกนะครับ ตอนนี้กาวที่มันติดอยู่มันก็ได้อ่อนตัวลงนะครับ ทำการบิดออกนะครับ ค่อยๆนะครับไม่งั้นมันจะบิดเบี้ยวได้นะครับ ค่อยๆดึงดึงดึงออกนะครับ นี่ครับออกแล้วครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็ใช้ได้นะครับมันก็ไม่เสียหายมากนะครับ ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ อย่าทำอย่าทำแรงนะครับไม่งั้นมันจะผิดรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเอาท่อมาเสียบดูนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับ นี่ครับมันก็ใช้ได้นะครับ ถ้ามันผิดรูปวิธีแก้ก็ตอนมันอ่อนๆนะครับเราก็เอาท่อตัวนี้มาเสียบ ใส่แบบนี้นะครับ พอมันพอข้อต่อตรงนี้มันแข็งตัวนะครับตอนมันเย็นมันจะแข็งตัวนะครับ อ่า มันก็จะพอดีกับท่อนะครับเรามาทากาวอะไรได้นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ อ่าสำหรับเอา ข้อต่อออกนะครับ ก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเป็นวิธี ดีๆนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ